บัดนี้บัดนี้พี่น้องพี่น้อง
เอาเลย
จะชงจะชง จะชง
เขามันแข็ง
เจ้าตังแล้วกินมา เฮ็ดแล้วเด้ลาบเป็ดก็เฮ็ดแล้วเด้
พี่เซนก่อนพี่เซนก่อน
อ่า
นี่
พี่เซน
อุ้ย
เอามาใส่แบบจังไหนแบบ
ต้มไก่
บักย่างแซ่บเลยครับ
นี้
ลาบเป็ดนี่
อันนี้ต้มไก่
อันนี้พ่อแม่ต้มไก่
ต้มไก่
ต้มไก่นัวๆเลย
ไก่บ้านนี่ไก่บ้านนี่นี่
ไก่บ้านครับ
ไก่บ้านนัวๆ
แม่นบ่
แล้วแล้วหน้าตาเป็นจังซี่
ครับผม
ไปบ้านมาจากไหนเนี่ย
ตลาดตลาดแถวแถวบ้านอาจารย์สวัสดิ์ตลาดวงศกร
นัวป่ะครับ
แต่ว่าเป็นไก่บ้านที่เขามาจากอยุธยา
โอ้
นะจ๊ะไก่มาจากอยุธยานะ
อันนี้ลาบเป็ด
แล้วเปะมาจากไหนเปะเปะเนี่ย
ลาบเป็ดมาจากบ้านจ้าทรงรองซ่อนจากสวนเลย
จากร้อยเอ็ด
สดๆจากสวนจากร้อยเอ็ดแมนครับ
เดินทางไกลนี่เป็นตัวนี้
แมนครับเดินทางไกล หน้าตาดีออกมาแล้วแซ่บ
เออแต่ แซ่บคือ
อันนี้ต้มเป็ด
เออ
นี่ต้มเป็ด หน้าตาจะเป็นสิต้มเป็ด
ตักไป เออเออเออ
กำลังตักออกไปแล้ว
ตักไปแล้ว
อันนี้
อันนี้อะไร
อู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  อูเป็ดแซ่บแซ่บนัวนัว
กันยังหมากันยังว่าเตอสู
มันพูดได้บ่แซ่บให้ไปหาหมอ
เพราะว่า
แสดงว่าอาการบ่ดีแล้วป่วย
เพราะมันป่วย
ป่วยแล้ว
สนอกมา
มานี่
มาทั้งพี่มานี่
เซินไปอันอันนี้ กินจะข้ามไปครับนี่
นี่ครับต้องลองชิมครับแซ่บ
เพราะว่า
ถามถามมากินจะข้าม
ขนาดเลยครับ
อย่า
ซิม
อย่าอย่าเห็ดคำหน่อยนะคำใหญ่ๆนะมันยังค่อยทัวปาก
ใส่กันนะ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 
สุดยอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สุดยอดครับสุด
พอหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยอดครับ
เลย
เดี๋ยว
นี่มัน
เอาผักใส่ไป
พอพอพอจะพอก็ซิมน้ำเล่าเนี่ย
นี่นี่นี่ครับ
ชิมชิม
เดี๋ยวก็ซิมน้ำเนี่ย จังสี
อ่าพวกน่ะ
ซ้อนชดรถเพียง
มันจังสีมันจังสีมันจังแซ่บ
เตี้ยยังไหน
จังแมน
ไอ้เจ้า
จาเรียกก็
โอ้เบิ่งแต่แซ่บ
อืม ไม่จะไปหาหมอ ป่วย
อันว่าเสียให้เตะปากให้
ไปทางพี่มัน
ไปทางพุ่นครับไปทางพุ่นครับ
เตะปาก
ทางตัวใหญ่มัน
มาทางโต๊ะนี่ครับ
มาตั้งพี่มาตั้งพี่มานี่
อืมอืม
มาตั้งพี่กองข้าวเหนียวนี่ไอ้ตะกองนี่ตะกองเมืองดำๆนี่นี่
ขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะ
เป็นคนไทยเป็นคนไทยอยู่นี่เอามึงมานี่เจ้าว่ามีผู้ใดแน่นั่งอยู่นี่เอา ตึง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 อาจารย์สวัสดิ์สารคามเจ้าหันไปแน่
สวัสดีพี่น้อง
เออ
อืม
บ่ถาแล้วหิว
บ่ถาซุ่มเขาเจ้าเลยมา
มันบ่ทาแล้ว
บ่ถาเหลืออีกสามสี่คนสิมา
อืม เดี๋ยวทำที่คนจะมามาท่านกับท่านบ่ท่านกับมาแม่
ตอนมีครบตัวนี้ลาบเป็ดอ้อมเป็ดอยู่นี่
มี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 
ตำหง
ตำมะฮงลำอ่าลำย่องตำมะฮงสุดยอดเลย
ลาบเป็ด ลาบเป็ดตำหงตำหง
ตำมะฮงใส่บักดินป้าอืม
ทาเป
อ่า
ทาเป
ถาดเป สาดขึ้นไปหาน้องลำยองเอาเดี๋ยวเอา
อันนี้ อันนี้ อันนี้แก้วแก้วบอง
แจ่วบัง
เจ้าบอง
แจ่วบัง
สดสดเมื่อกี้เนี่ยตำเลย
ผู้ใดต่ำ กล้องบ่ กล้องเมื่อดำบ่
กองข้าวเหนียวเมื่อดำด
ต้มไก่
กล้องข้าวเหนียวพุ่น ผมไก่
มื้อนี้มีนางเอกมาเชียร์พร้อม
นางเอก
สวัสดีค่ะ
นางเอกจาก
น้องลำยอง
ลำย้องน้องหินห่าวค่ะ
ลำยองน้องหินห่าว พ่อใหญ่พ่นกล่าวเอาเดี๋ยวผู้อื่นมากล่าว
รีวิวตำมะฮง
อันนี้ฝีมือตำหง
เอานี่
อืมสุดยอด
ลำยอง เบิ่งเบิ่งสิคุยเบิ่ง สิคุยพี่น้องเบิ่ง
เออ
เออแซ่บอีหลี ที่แรกว่าคนสิกินลาบเป็ด
เออ
มานี่ก็ซิมตำหงซิมไปซิมมาไปซิมซ้ำ
อิ่มซ้ำ
อืม
อืม
ลิ้นฟ้าบ่ลิ้นฟ้าไอ้ใช่ปาก
ใช่เลยใช่เลย
อืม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 
อืม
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 อย่าให้เจ้าเพิ่นกินไรคอยกินน้ำแน่
ปัวปัวปัว
อย่าเพิ่มให้คอยกินน้ำแน่ เห็นว่าก็ได้ เห็นแต่ว่าก็ได้
สุดยอด
เป็ดมาจากไหนก็
ร้อยเอ็ด
ปาดเป็ดยางทางมากับบินมาไกลเนาะ จ้าจ้าสุดยอด
อันนี้ปูไง รุ่นไรข้าม
สุดยอด
คัน คันแม่นของกับขุดมาจากมันเชียงไหม
อืม
นึกออกปะ
อาจารย์เดชาแนะนำในคนของอืม
เออ
ขุดขุดมาจากมันเชียงไหม
อืม
ฉายาแล้วยังก่อนอาจารย์ เฮ้ยเจ้ามีฉายาอยู่ นี่ไหมบอกฉายาพี่น้องเนี่ย
หมอแคนในระดับประเทศ
ของแค่นิวเพชร
หมอแค่
หมอแคนระดับโลก
หมอแค่ระดับโลก
หมอแคนนิ้วเพชร
แต่ยังว่ากันเป็นของดีก็ขุดมาจากมันเชียงเห็นไหม
เออ
แต่ว่าตอนนี้เรากำลังกิน พวกกินหยังกินหยังกินหยัง
เป็ด
เอ่ออย่างก็
อำเป็ด
อูอู
อำอำ
อูอูเป็ดอูเป็ด
อูอูเป็ด
โอ้ยแซ่บแซ่บ
เป็นไดนัวบ่นัวบ่
จ้าทรงลอกอนซ้อนในผู้เห็ดนั่น
อืม เห็ดมา
อืมเห็ดมาจากร้อยเอ็ดผู้เด้
คุณ เดชาเดชายันเดชาต้มไก่
สวัสดีครับ แซ่บแซ่บ
ต้มไก่ต้มไก่
ทรงทรงตักมาเยียงถ้วยนะต้มไก่
ต้มไก่ต้มไก่มาตักต้มไก่มาให้
ตัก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 มาเยียงถ้วย
ใส่ใส่ซ่า
เพิ่มเติมนะฮะต้มไก่ต้มไก่
มาแสบไหนใส่ซ่าแต่กำ
ใช่รถเขาปลดล็อกแล้ว
บ้านข่อย บ้านข่อยมันมีอีหลี
เมื่อ
ว่ามันตัว
มันเป็นยาอย่าไปซีเรียสกับมันเถอะ
บ้านสวนจ่าทรง
โอ้ยกดบ่กดก็กิน
มีสู้แนว
ให้มาจับรวด
ต้มไก่ต้มไก่ต้มไก่พี่น้อง
บ่เห็นส่วนมันหรอกมันเหมือนละก้อน
ปลดบ่ปลดเขากระสูบอยู่ผู้มา
อุ้ย บ่แซ่บไปไปหาหมอ
อืม
อาการบ่ดีแล้ว
อาการอาการจะไปจี้กัน
เพิ่มเติมอาจารย์นั่นน้ำกันนี่นี่เอานอน
อยู่เนี่ย
เอา บ้านนี้
เอาเจ้าของรายการคือหมูเว่าวะ
เอาเอาอยู่มันฮ้อนปาก
กินอย่างเดียวเลยดิ
ของรายการ
เออ เอา
อย่าลืมนะครับพี่น้องครับช่องพ่อใหญ่พลพันลาว ว่ามันชาแนลเนี่ยช่องพ่อใหญ่พลพันลาวซื่อๆอย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ข่อยแน่
เออ เออ
บ่แม่นลุงพลบ่
บ่บ่ลุงพลบ่เกี่ยว ลุงพลบ่เกี่ยวซับสไครต์ข่อยน้ำแน่
อย่าอย่าให้สับสนดิ
บ่สับสนบ่เกี่ยวกันกับกันเอาลุงพลบ่เกี่ยวลุงพลบ่เกี่ยวลุงพลบ่เกี่ยว
บ่ อันนี้ไอ้พล
ไอ้อันนี้พ่อใหญ่พล ไอ้ชุ่มนั้นลุงพ่อยังเป็นเด็กน้อยอยู่
อันนี้เป็นพ่อใหญ่เพราะว่าเบิ้ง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 สังเกต
คนใหญ่แล้ว เบิ่งสีผมของหูด้วย
เบิ้งผมพุ่นน่ะ
อืมพูดนะ
รุ่นใดบ่
พ่อใหญ่บ่ดิพ่อใหญ่บ่มาถามบ่
มาฐานบ่ สีผมมาฐานบ่แม่นว่าอาจารย์สวัสดิ์
งาม
นึกว่าสิถามอยู่เด้
เพื่อ
ฮะ
อันงอกอีหลีหรือเห็ด
มาพอจะมาเฮ็ดได้กันมันบ่มาอายุหลาย
มาลองเขาลองงอกงามดิ
เออ
งอกงาม
คันแซมๆข่อยก็ย่อมคือกันแหละแต่กี้ย่อมย่อมตลอด
แล้วมันงามนะ
ก็เลยปล่อย จากที่ว่าข่อยไป ถ่ายหนัง
บ่บางบ่บาง
ไปเล่นหนังคู่กันกับหม่ำเรื่องเลิฟเลยร้อยเอ็ดถ้าเบิ่งได้พี่น้องเด้อเดือนมกราคมนี่ออกฉายทั่วประเทศแล้ว
ปกติถ้าหัวงอก
เป็นครูบัดดี้กันกับหม่ำเล่นเป็นตำรวจตัดผมสั้น
โอ้คือยังคือยังเราเห็ดให้ไหลมา
ตัดผมสั้นเปลี่ยนเลยเดี๋ยวจะไปขึ้นไปผม
อืม
คอนเสิร์ตเริ่มเลยร้อยเอ็ดอยู่เดือนหน้าปีใหม่นี่แหละ
เดี๋ยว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 
ปีใหม่ฉาย
เดี๋ยวมันขาดต้มเป็ดโอ
อ้
ยื
มนั่นเห็นบ่
ต้มเป็ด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 พี่เส้น
อย่า อย่าลืมข่าวสิ
ต้มเป็ดใส่สมุนไพร สมุนไพรล้วนๆเลย
กินเหล้าหัวว่ะ
อย่าลืม อย่าลืมไปเบิ่งหนังเรื่องเริ่มเลื่อยลอยเอ็ดน้ำเด้อพี่น้อง
น้อง
กินเหล้าหัวว่ะไอ้ไอ้
กินแล้วนอนบ่ได้
เป็นยังค่ะ
หยอกกันอีแกอีแกอยู่เบิดขึ้น หาขนมหวานกิน
ขันยอ
อันนี้ให้ลูกพี่ไง
อ่าโอเคโอเคครับ
สดมันกันดู
อันนี้อันนี้ไม่มีของดีดีนี่
อ่าแม่น
มาจากสวนมาจากสวนเลยเลยซิมเบิ้งมันมีของดี
เอาเบิ้ง
มันมีของดีที่ลืมไม่ลง
เออ
อืม
โอ้ย
มื้อนี้บ่ได้ใส่ลายดนตรีดอกมื้อนี้ให้นางฟังซื่อ มื้อนี้ให้นางฟังนะ
โอ้สรรพคุณทางยา ใบใบม่อน
บ่ยาก
ไว้ร้อนค่ะ
มื้อนี้
ใส่สุดนอนมาแล้วบ่ยาก
ใบ
อ่า
นะครับ
ใบม่อนใบใบนองใบนองม่อนก็มี
มื้อนี้
ไม่ต้องวน
พี่ว่าเราเสร็จงานไหนเสร็จเราใส่สุดมานอนกับค่ะ
ใส่สุดนอนมาแล้วก็สดน้ำละ
มามามื้อนี้จ้าส่งลำสั้นมาใส่เสียงอาจารย์สวัสดิ์เป็นคนนอนฟัง
โอ้แซ่บ
เอ่อบ่ให้หยังจังซี่นอนฟังอย่างเดียว เพราะว่าสดต้มเป็ดแล้วเด้สดต้มเป็ดใส่สมุนไพร นอนอย่างเดียว
ใส่เสียงเพลงไหนครับ
ใส่สดบางกันดูว่าท่าในหัว
เพลงบ้าบอ
บ้าพวง
บ้าพวงของจ่าทรงรอกอนซ่อน
บ้า เรื่องบาบอก็แตก
แต่สื่อเพลงก็เป็นตาสร้างแล้วนะบ้าพวงโอ้ยเอาเพลงดีๆไม่ค่อยร้องเนี่ยเห็นว่าข่อยก็อินเทรนด์นำเขาอยู่ดิ
อืม
นี่เพลงเจ้าพนาเพลงผีบ้าพนาโอ้ย
เดี๋ยว ค่อยติดตามอีกเพลงหนึ่งนะครับหลวงตาบุญชื่น คอยจะสามาบอกเป็นคนร้อง คอยเป็นคนเห็นเลยเพิ่น นะแต่ว่าว่าบ่ได้อยู่บ่ได้มาเห็นอยู่กับอาจารย์สมบัติดอก เห็นอยู่หม่องอื่นขออภัยเด้อบ่ได้มาเห็นนำเพราะว่าเจ้างานมันหลายเจ้ามันบ่บ่ว่า
อืมอย่าง บ่จะบอกให้ฟัง
อืม กับพี่น้องกันคือเก่าแหละครับ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งปิ้งลิงปิ้งลิงแล้วก็
อืม โฆษณานะวันที่หากุมภาพันธ์ไปบุญน้ำกัน
อ๋อวันที่ห้ากุมภาทุกปีทุกปีบ้านน้องจาน
บ้านของจาน
ใกล้แล้วดิ
เพิ่นเฮ็ดบุญทุกปี
ปีนี้
ใกล้
ปีนี้ศิลปินก็ไปคือเก่าหลายๆอักลัก
มื้อนี้ขึ้นซันซี่แล้ว
โอ้ไอ้ที่ว่า
เป็นปีที่แปดแล้ว
ที่เป็นเจดีย์บ่อืมอยู่บ้านอาจารย์สวัสดิ์สารคามบ้านน้องจานเนาะ
แมน สุดยอดแล้ว แมนต้องจานป้าปีปทุม
อำเภอ วาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
เอาเด้อ
ก้นกาข้าม
เพลงข่อยถ้าได้ดังอยู่รอบนี้ล่ะเด้อ
อืม
รอบนี้ล่ะเพลงบ้าพวงว่าสิดัง
พี่ยาพี่เพิ่งพี่ยาพี่เพิ่งไปแม่น
เพราะว่า
ไปไปไป
บ่
อืม
ก็ประคอง
อืม
รอฟังบนเวทีเลย
อืม
เสียวเพลงบ้าพวงไปร้องทั้งเวที
โอเค
เออ
เราก็จะไปอุ้มบาตร
เออ ให้พี่น้อง
ส่วนตัวก็ก็ไปบริจาคอยู่แล้วแต่ก็ส่วนพี่ส่วนน้องเฮ็ดบุญนำกัน
ซอยบุญ ซอย เออ
ไปบุญกัน
อ่าเฮ็ดบุญนำกัน
พวกเขามันสายบุญ
ตุ้มกันตุ้มกันตุ้มกัน
ปีนี้ลำยองก็ไปเนาะเอาวงไป
ตุ้มกันตุ้มกัน
ไปไป
คือเก่าเนาะ
ไปทุกปี
ตุ้มกันไปทุกปี
เอาว่าเอาเต็มวงไปแต่ว่าจำนวนวงอันสมาชิกอันหน่อยลง
เพราะว่า
อืม
เต็มวง
เพราะว่า
เห็นบ่
เต็มวงช่วงโควิดไงต้องลดจำนวนคนลง
อยากให้ไปเพราะว่าจริงๆ พอซุ่มมันเห็นมันกันแต่ที่แรกแล้ว
ครับ
อืม
แล้วมัน
ก็ลางสร้างสร้างกันมา
มันขึ้นชั้นยอดแล้วนะขึ้นชั้นยอดแล้วปีนี้
อืม
เราว่าเห็นมันสุดคุณมันถึง
งามเท่เท่เสายอดแล้ว
อืม
เสายอดครับติดต่อไปไปหาชัดแล้ว
อืมอืม
นี่จะไป
ไปเลยนะครับวันที่ห้ากุมภา
หากุมภา
อยู่ไอ้บ้านน้อง
ปีที่แปดแล้วปีที่แปด
ปีที่แปดสิ
ว่าแสบค่ะ
อาจารย์สวัสดิ์เพิ่นเฮ็ดไป
คนเจ็บเมาเจียงวันยันเที่ยงคืน
นั่น
คือเก่า
บ้านอาจารย์สวัสดิ์สารคามบ้านน้องจานอำเภอ
แต่ว่าก็สอดแจ้งคือเก่า
มันมาเป็นเที่ยงคืนแล้ว
วาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามอย่าลืมนะครับ
ปีที่แล้วปีที่แล้วข่อยก็ไปจะพ้น
ไป
มานอนอยู่กลับมานอนอยู่แถวดงยั่งเหรอ
บ้าน
เออ
พี่เส้นให้บ้านหยังบ้านหยังพี่เส้นเนี่ยเช็ดกิน
บ้านน้องจานไงวะ
บ้านบางจาน
ว่างจาน
ตำบลนาขาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
ครับผมนั่นแหละอย่าลืมนะครับวันที่ห้ากุมภาแต่ว่าตอนนี้เจ้าอย่าลืมซับสักไข่ให้ข่อยนำในเด้อ
โอเค
ติดตามนำในเด้อครับ พี่น้อง
อืม
กับช่องพ่อใหญ่พลพันลาวสนักหวากันยาหวากันยาหวาตัว
อ้ำอ้ำบ่คือหยังอ้ำคือหยัง
ทำเป็ด
โอ้